มาค่ะ มาอุดหนุนค่ะ หน้าวัดค่ะ ร้านตุ๊ร้านสอยค่ะกล้วยทอดเลยนะคะ
ออกจากว่านแล้วนะคะข้าสิไปหาเนี่ยแซ่บๆกินค่ะแต่ว่าบ่หูใดบอนใดว่าแซ่บในบรรจานแต่ว่าขอกะว่าบอนนี้แซ่บสุด
ไปตาม
ไปต่างกันค่ะมาค่ะเขาตำพอดีนะคะ
แบงค์สี่บางใด
มาที่ตับแซ่บๆค่ะ แซ่บที่สุดจะอยู่นี่ละเศร้าบาท นี่บอเดี๋ยวนี่นี่ละบ้าเบิงเด้อค่ะเศร้าบาท
มีที่นี่ที่เดียวค่ะซาบะ
แซ่บค่ะแนะนำเมนูเลยค่ะ มีอย่างแน่มานี่
แนะนำเมนูนะคะ เมต้มผักดองพะแนงหมูอ่อมเอียนอ่อมไก่ ลาบหมู ไข่พะโล้ป่นปลาทูแห้ง ต้มจับชาย ต้มเปื่อย ลาบปลาดุก
ต้องปากน้
ต้มปากหนามพริกกะปิ
โอ้ลูกค้าลูกค้าประจำ
ลูกค้ากระหลายนะคะ
กูบอกว่าตอนก็ตอนหรอกกูจะนั่งกินคือบอกฮัดฮัดฮัดกินขวดขวดกูเข้าไปรับผิดชอบ
อ้าวคนกินปีละหมื่นหนึ่งวันนี้เนาะ นี่ อาชีพมันอาหาร
มันเป็นยังค่ะ
เอ
เยอะค่ะ
ลูก
อเบิ่งเด้อ
เราทำแบบ
ลูกค้าคือเดนังคะ
เราเน้นการทำสะอาดแล้วก็คุณภาพนะคะ
ลูกค้านี่อันนี้กระดูก ลูกค้ากระดูกซ้ำเสีย
เรื่องอาหารเราสะอาด
ลูกค้าบ้านไหนคะ
บ้านนกแก้วครับ
ลูกค้าปลาไล่ครับ
ได้
แนวกินก่อนค่ะหาแนวกินก่อนค่ะ
การันตีได้
เอาพวกกันให้เข้าเปล่า
จะบาทละไหม
ไม่บอกว่านะไม่งานใช่ไหม
ขอบคุณนะคะลูกค้าที่มาอุดหนุน
ลูกค้ามาเรื่อยๆค่ะลูกค้ามาเรื่อยๆ
ขนาดคุณหมอยังมาซื้อนะคะร้านนี้
คุณหมอก็มาซื้อคุณหมอก็เป็นลูกค้าประจำทางร้านเรานะคะ
ลูกค้าประจำนะคะ คุณหมอแก้วจะมาซื้อประจำเชิญ
สวัสดีค่ะคุณหมอ สวัสดีค่ะ
ผู้สื่อสั่งเลย
คุณสั่งอย่าง
ว่าใครพะโล้
โอ้ย
ไปนี่
กล้วยทอดค่ะกล้วยทอดชิ้นละสองบาท อร่อยอร่อยแซ่บ
กล้วยทอดเลยนะคะ
แล้วยังแม่กับเขาวกล้วยทอดค่ะ
ลูกค้าบ้านไหนคะนี่
มันก็ไทยค่ะมันก็ไทย
ลูกค้าประจำนะคะนี่
ค่ะประจำนะคะ
ลูกค้าประจำร้านนะคะนี่ซื้ออะไรซื้อเล็กซื้อน้อยแม่ค้าลูกค้าคนนี้ก็ต้องมาประจำยี่สิบบาทก็มาซื้อนี่ได้ยังนี่อันนี้ยี่สิบกว่าอย่างเดียวคะ
อันยุดมือไหนคะกับข่าวนี่
บ่มีมือหยุดจ้าขายทุกมื้อจ้า
ยังมาเศร้ามีบอเดี๋ยวขายบอคะยังมาเศร้า
ขายแน่อยู่ค่ะแต่มาหลายค่ะ
มีบางวัน
มีบางมือ
มีบางวันค่ะ
อย่างค่ะเมนูร้านนี้แนะนำมาอย่างแซ่บที่สุดคะนี่อย่างบอแซ่บ
ปากไม่ค่ะแซ่บทุกอย่าง
แล้วก็เปลี่ยนเรื่อยๆค่ะ
แซ่บเบิร์ดเด่นเมนูเด่นอย่างค่ะเด่นเด่นๆค่ะ ยกมาหนึ่งเมนู
สงสัยจะแปลกไม่ค้า เด่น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 
นะคะ ถ้าใครไม่ว่าอะไรก็ไม่ด่านะคะ
อืมเด็ดที่สุดก็คือแบบไม่ค่าไม่ค่าว่าลูกค้าว่า
ทำอะไรทุกอย่างคือเด็ดทุกอย่าง
ปากแม่ค้าค่ะจิสิบสื่อ
รู้สึกก็แล้วแต่ไหมค่ะ
อันนี้ปลาทูแห้งนะคะ
อืม
มีวุ้นมะพร้าวด้วยนะคะ 15 บาทแบบถูกๆ ยกเลยค่ะ 1กิโล15 บาท
โอเคค่ะ โอ้ยกับข้าวเป็นหลากหลายเนาะค่ะ
จ้า
มีทุกอย่าง มี
จ้ามีทุกอย่าง
นี่เบิร์ด
มีไทยมีลาว มีเครื่องไทย เครื่องลาว
ค่ะ
ไปกินลูกใช้กับทางที่เดี๋ยวจะไปเมื่อกี้เราไม่กิน
แมน
มันแสบเลยเนาะ
บ่ บ่ถือปากเขา
เห็นไหมลูกค้ายังว่าเลยว่าอร่อยขอบคุณนะคะลูกค้า
กับข่าวค่ะ นี่เห็นบอก ลูกค้ากับเป็นผู้ใดค่ะ ลูกค้าอันทางนี้กับมีลูกค้าด้วยกันด้วยค่ะ
ถุงละเศร้าเบิดเลยป่ะจ๊ะ
อันจะมีสามสี่คือมาเศร้าเบิร์ด
มีมีสามสิบถุงใหญ่สามสิบถุงเล็กยี่สิบจ้า
อืม ต้มเนื้อต้มปากน้ำเพื่อจะสิสามสิบบาทเป็นมาแม่นบ่อาจอยไปเลยคนมาคน
ลูกค้ามาเรื่อยๆค่ะ ลูกค้ามาเรื่อย
มันเพิ่มก็ตาม
มอนมอนกูบอกว่ามีเกียมอน
ๆคือยังไงลาไปดูกัน
ตามอยู่เบิดมือเบิดเวียนตามคอเดซ่าเจ๊กคอเดซ่ามือซ่าตีนพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมันเป็นซ่ามือซ่าตีนตามในไรแม่งว่านเขาตามดีดีแล้วล่ะนี่เบิ่งแต่ถ้าพี่กับเบิ่งได้อืมถ้าพี่มันอาจจะมีอาถรรพ์ค่ะเดือนตามนี่
บ่ต้องไปเบิ่งอหย่างเนี่ย
เบิ่งบ่ได้เบิ่งหยังแมน
เออต้องดูที่ทัพพี
ว่าจะแซ่บค่ะอันนี้คือกันนะคะค่ะนี่ก็กำลังสีเบิร์ดค่ะถูกเลยสองโคกสองค่ะค่ะเบิร์นอันสารตะกัวอยู่ในหนีเบิร์ดลงในโคกเบิร์ดอันสตันเหลสตันเหลิดมูนี่สังกะสี
อุ้ยมันให้ความรู้คุณครู
ลูกค้ามาเรื่อยๆเด้อค่ะนี่ลูกค้ามาเรื่อย
อะอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ได้อะไร ลาบปลาค่ะ
ๆอ่าถ้าล่องปลาร้าเพิ่นก็จะมาเป็นลูกค้าเป็นบ่คะ
มีอะไรอีก พะโล้ค่ะพะโล้
อื
เออ
ม
ลาบหมู เด็ดเด็ดๆยั่วๆเลยค่ะ ประตูหน้าวัดนะคะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันได้นะคะที่ชงคลิปให้กูทำเตี่ย
แล้วเราเอามาเลยมันรุ่นเออตรงนี้
อุ้ยไปแช่เย็นอร่อย
หลายจะถูกกันเร็วเร็วเร็ว
มีตังค์ยี่สิบบาทเลือกเป็น
เอ็ดตูเพียงหนามาหาเขาแน่นี่
เลือกเป็น
มาจับจ่ายใช้สอยค่ะ อาหารประหยัดนะคะ ยิบเอายิบเอานั่นในโฆษณาให้ซื้อดอก
หรือจนเหนื่อยลอยบาทนั่น
ถือจนเหนื่อยอันนี้ของของพี่นางเหรอ
จนแขนล่า อร่อยทุกอย่างค่ะ
โอ้โหอร่อยทุกอย่างค่ะ ยั่วทุกอย่างค่ะ ไม่ได้ยั่วเฉพาะคนค่ะ ยั่วทุกอาหารด้วยค่ะแค่บาทน่ะ
เออเอาไม่ใช่แบบ
ร้อยหนึ่งให้สิโอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
เลือกเลยจ้าแล้วมองนี่ได้หน่อยนะ
ที่ขายหน้าวัดค่ะเอาต้มจับฉ่ายถุงเดียวเนาะยี่สิบจ้ะ
เสียงก็เหรอบอก
ค่ะ
ถามหาอยู่
เออ
น้ำได้ห้าวไป
อย่างแรกกับประเด็นเมื่อนี่ล่ะ
เฮ้ยข้าก็กิน กินหยางแม่มันกินหยาง